สวัสดีค่ะ วันนี้เคล็ดไม่ลับกับ Nana นะจ๊ะ มีวิธีการตรวจ เอ็นข้อมือนะคะ รัดเส้นประสาท เอ็นพังผืดนะจ๊ะว่ารัดเส้นประสาทที่ข้อมือหรือเปล่านะ มา เราไปดูกันเลยจ้า อย่างแรกนะคะ ให้ทำท่าพนมมือ ทำงี้ แล้วก็ ดันออกมาข้างนอกอย่างนี้นะคะ สักหนึ่งนาทีนะคะ เป็นไงบ้างเอ่ย รู้สึกชาที่ นิ้วหรือเปล่าเอ่ย ถ้าใครรู้สึกชาที่นิ้วนะคะ แสดงว่าข้อมือท่านเริ่มมีปัญหานะคะ ผังผืดข้อมือเริ่มรัดเส้นประสาทค่ะ เอาจ้า อ่า ปล่อยมาสักพักหนึ่งนะคะ หูยตอนนี้ร้อนวาบออกนี่เลย อันนี้เป็นโรคปกติของคนที่ใช้ข้อมือหรือใช้มือในการดึงในการทำในการจับในการหนีบในการบีบ ต่างๆนะคะ กล้ามเนื้อส่วนนี้นะคะ ส่วนมากจะเป็นที่ หมอนวดนะคะจะเป็น แล้วก็มีอีกท่าหนึ่งก็คือท่าดันเข้าหากัน ต้องดูสคริปต์ด้วย เดี๋ยวบอกผิด นี่ทำงี้ทำมือไหว้นะคะ แล้วคราวนี้ก็ดันเข้าหากันอย่างนี้นะคะ ดันเข้าหากัน ทำไปหนึ่งนาทีค่ะ ดันเข้าหากันทั้งฝ่ามือเลยนะคะ แล้วก็ทั้งปลายนิ้วด้วยนะคะ ดันเข้าไปเลย หนึ่งนาทีนะคะทุกคน แล้วก็สังเกตดูนะคะว่า มีอาการชาที่นิ้วหรือเปล่านะคะ ถ้ามีอาการชาที่นิ้วนะคะ อย่างแรกเลยที่ควรทำนะคะ พักข้อมือค่ะ โอ้ good อย่างแรกเลยนะคะก็คือพักข้อมือนะคะ ก็คือหยุดทำงานในด้านที่เกี่ยวกับการใช้ข้อมือนะคะ หรือไม่ก็ถ้าเลวร้ายหน่อยก็จะต้องอ่า เปลี่ยนอาชีพเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเรากลับมาทำงานเหมือนเดิมใช่ไหมคะ มันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมอยู่ดีอะค่ะ ยังไงก็ไม่มีวันหายนะคะ เพราะเรากลับมาทำท่าเดิมๆลักษณะเดิมๆนะคะ ฉะนั้น แล้วก็ฉะนั้นก็ต้องพักข้อมือนะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งวิธีนะคะ ก็คือไปหาหมอนะคะ ก็ให้หมอเขา ผ่าตรงนี้มั้ง แล้วก็ทำอะไรสักอย่างเลยค่ะ ดึงขึ้นมา คิดว่านะเพราะมีลูกค้าหลายคนก็พูดให้ฟังค่ะ มันไม่ใช่ประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ เป็นประสบการณ์ของลูกค้า เขาบอกอ๋อฉันรู้ฉันเป็นอะไร แล้วคราวนี้เขาก็บอกมา ทุกอย่างเป๊ะหมดเลยค่ะ ให้หมอผ่าตรงนี้ปุ๊บ แล้วคราวนี้เขาก็จะดึงเส้นอะไรของเขาไม่รู้นะคะ เส้นเอ็นหรือเส้นอะไรเนี่ยแหละ แล้วมันก็หายค่ะ และหมอเขาแนะนำให้เขาเปลี่ยนงานใหม่ค่ะ ถ้าไม่อย่างนั้นมันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม ขอให้ทุกคนนะโชคดีนะคะ และหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับหลายๆคนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ